พี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ วันนี้ ผมได้เห็น ตำรวจท่านหนึ่ง ออกนอกหน้านะครับผมไม่แน่ใจว่าท่าน เป็นโฆษกที่ไหนผมก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าท่านได้ดูข่าวผมหรือเปล่า อัจฉริยะเนี่ยไม่เคยพูดต่อหน้าสื่อมวลชนว่า พบพยานหลักฐานใหม่ เพียงแต่บอกว่า ทราบว่า มีคนบนเรือหนึ่งคน นะที่พูดเก่ง มีเสื้อเปื้อนเลือด ตรงกับ ดี เอ็น เอ น้องแตงโม นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่ ท่านโฆษก ไม่รู้ ไปดูข่าวที่ไหนมา ออกมาโต้แล้วว่า เสื้อเปื้อนเลือด ไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่ที่อัจฉริยะพูดถึง เป็นเสื้อเปื้อนเลือดที่อยู่ในสำนวนของการสอบสวนอยู่แล้ว ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าอยู่ในสำนวนการสอบสวนไม่สอบสวนเนี่ยแต่ท่านโฆษกเนี่ย นะครับออกมาพูดแล้วว่า อยู่ในสำนวนการสอบสวนเป็นความลับทางราชการไม่สามารถเปิดเผยได้ เอาแล้ววันนี้ที่เขาออกรายการโหนกระแสกันเนี่ย ไม่ใช่ความลับทางราชการนะครับลูกพี่ นะ ก่อนที่จะพูดนะครับผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า โฆษก คนนี้ ในอดีตเนี่ยนะ ตอนที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นโฆษกของ หน่วยงานของรัฐหน่วยหน่วยงานเนี่ยนะ ที่ออกมาวันนี้ ไม่ต้องเอาใจคนบนเรือขนาดนั้นหรอกครับ ไม่ต้องเอาใจผู้ต้องหามาก นะครับ เอาแบบพอดีพอดีพอ ถ้าไม่ต้องออกมาโต้แย้งผมนะครับนะ ผมเล่าพี่น้องประชาชนฟังนะครับว่าโฆษกคนนี้ ก่อนที่จะมีการ มาถึงวันนี้ ก็ได้มีการพูดคุยกับผม ขอให้ผมเนี่ยเนื่องจากว่ามีแฟนคลับจำนวนมาก ขอให้ช่วยเชียร์สตชหน่อย นะ อะไรที่มันเป็นภาพลักษณ์ที่เป็นภาพลบ ก็ขอช่วยเชียร์ ช่วยแก้ต่างให้หน่อย โดยมีอ้วน ดาวแปดแฉกนะครับเป็นสมุนคู่ใจของโฆษก อ้วนดาวแปดแฉกเนี่ยนะครับ ก็เป็นอดีตนักข่าว แล้วก็ใช้คอลัมน์ดาวแปดแฉก หรือ เฟซบุ๊ก ดาวแปดแฉก ไอ้นี่มันชอบกินเป๊ปซี่ ไม่ชอบกินน้ำเปล่า ไอ้อ้วนดาวแปดแฉกเนี่ยนะครับถือว่าเป็น ไอ โอ ของโฆษกของสตชนะ ที่พี่น้องประชาชนจำไว้เลยครับว่า คดีชมพู่เนี่ยนะ ที่อ้วนดาวแปดแฉกเนี่ย สามารถเขียนอะไรก่อนล่วงหน้าเนี่ย ข้อมูลบางส่วนก็มาจากคนวงในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนั่นแหละนะครับที่อ้วนดาวแปดแฉกเป็นคนสนิทของโฆษก นะแล้วก็เป็น ไอ โอ ของโฆษกนะครับ พี่น้องประชาชนจำไว้เลยนะครับว่า อะไรที่ไม่ดี อ้วนดาวแปดแฉกจะออกมาแก้ต่างให้กับโฆษกทันที แก้ภาพลักษณ์ให้กับสตชทันที นะ โดยมีเป๊ปซี่เป็นรางวัลปลอบใจ ผมได้รับการร้องเรียนจากตำรวจชั้นผู้น้อย ที่ตามโรงพักต่างๆที่ที่ไอ้อ้วนดาวแปดแฉกเนี่ยไปตามโรงพักต่างๆหรือไปที่งานของสตชแล้วแต่ โดยมีอภิสิทธิ์เหนือชนชั้น นะครับเด็กของโฆษกเนี่ยนะครับจะต้องได้มีอภิสิทธิ์เหนือชนชั้น นะ จำได้ไหมครับว่า มีตำรวจผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ถือไม้ให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นั่นก็เป็นเด็กของโฆษก ที่มีอภิสิทธิ์เหนือชนชั้นกว่าคนอื่น นะครับ ผมไม่อยากจะพูดหรอกนะเพราะเรื่องเก่าแล้ว นะทุกคนไปเดาได้แต่ที่แน่ๆคืออ้วนดาวแปดแฉกเนี่ย ก็เป็นในหนึ่งทีมสมุนคู่ใจของโฆษก ที่เอาไว้สำหรับเป็น ไอ โอ ในการแก้ต่างต่างๆ ทุกอย่างเนี่ย ไปโรงพักต่างๆหรือไปประชุมที่ไหนก็แล้วแต่สามารถเข้าได้ทุกโรงพัก นะครับผู้กำกับทุกโรงพักต้องเอาใจใส่ ถ้าไม่มีไอ้แป๊บซี่ให้อ้วนแดกนะครับก็จะไม่มีทางที่ไอ้อ้วนจะพอใจเพราะว่าอ้วนมันไม่กินน้ำเปล่ามันกินแป๊บซี่บางครั้งเนี่ยสามารถดุนะครับตำรวจชั้นผู้น้อย นะจนกระทั่งบางคนต้องร้องไห้ก็มี เราได้รับการร้องเรียนมาแบบนี้ตลอดเวลาเกือบหนึ่งปีเต็ม นะครับที่มีการใช้ ไอ โอ ของไอ้อ้วนดาวแปดแฉก ดังนั้นผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศแล้วก็ตำรวจ ชั้นผู้น้อยทั่วประเทศนะครับ เราอย่าอยู่อุ้งตีนของไอ้อ้วนดาวแปดแฉก เพราะว่าเราไม่ใช่ขี้ข้าของไอ้อ้วนดาวแปดแฉกไอ้อ้วนดาวแปดแฉกเป็น ไอ โอ ของโฆษกก็ปล่อยให้มันเป็นไปนะครับเพราะเราถือว่าไอ้นี่มันรับใช้ขี้ข้า นะเป็นของโฆษกก็ปล่อยมันไปอ้วนดาวแปดแฉกแต่พวกเราที่เป็นข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยทั่วประเทศไม่ใช่ขี้ข้าของไอ้อ้วนดาวแปดแฉกมันอยากแดกแป๊บซี่มันไปซื้อเองนะครับนะไม่ต้องให้มากิน นะถ้ามันอยากกินก็เอายาใส่ให้มันไปยาถ่ายอ่ะนะเพราะเราถือว่ามันไม่ใช่เป็นข้าราชการตำรวจมันเป็นขี้ข้าของตำรวจบางคนเท่านั้นเอง ผมอยากจะพูดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยู่วงการตำรวจมาสิบปีนะครับรู้หมดนะครับว่าใครทำอะไรนะวันนี้เหลืออดเหลือทนขอระบายความในใจให้ฟังบ้างว่า ตั้งแต่มี โฆษกของสำนักตำรวจชาติมาเนี่ย นะครับผมยอมรับอยู่คนเดียวเลยในประเทศไทย ผมยอมรับพี่แจ็คคนเดียวนะเพราะพี่แจ็คเนี่ยไม่เคยก้าวล่วงใครพูดตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ไม่เคยบิดพลิ้ว แล้วก็ไม่ต้องจ้าง ไอ โอ นะครับบอกเลยอันนี้คืออันนี้ไม่ได้ชม พูดต่อหน้าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งเจ็ดสิบเจ็ดล้านคน นับตั้งแต่มีโฆษกของที่นี่มาเป็นต้นมาในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีจ้าง ไอ โอ จ้างอ้วนดาวแปดแฉกเนี่ยนะครับมาเป็นสมุนคู่ใจ นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมอยากจะบอกเลยว่า ตราบใดก็ตามนะครับ ถ้าคุณยังเอาใจผู้ต้องหาบนเรือหรือ ในการที่ออกมาโต้ผมทุกดอก ผมก็จะแฉคุณทุกวันนะครับก็ลองดูกันว่าใครจะเจ๊ง อัจฉริยะก็มีข้อมูลทั้งนั้นนะครับเรามีคลิปหมดแล้วครับคลิปเสียงอะบันทึกไว้หมดแล้วครับอยู่ที่จะเปิดไม่เปิดนะ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมฝากไปถึงโฆษกได้ว่า อย่าห้าวเป้ง เพราะคุณไม่ใช่เทวดา เรายังมีสิทธิ์ตามกฎหมาย แม่มอบอำนาจให้ผมมาแล้วมอบอำนาจทีมทนายผมมาแล้ว คุณแม่ยังมีสิทธิ์ที่จะฟ้องตรงต่อศาลจังหวัดนนทบุรีคุณแม่อยู่ระหว่างการร้องขอความเป็นธรรมที่ท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่งท่านอัยการสูงสุดอัยการจังหวัดนนทบุรีคุณแม่ยังมีสิทธิ์รวบรวมพยานหลักฐานในการฟ้องเองทั้งนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับคุณเป็นโฆษกก็ไม่ใช่ต้องออกหน้านะไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่ก็เรื่องของผมจะเป็นใหม่เป็นเก่ามาเรื่องของผมกับทีมงานกับคุณแม่ของน้องแตงโมไม่ใช่หน้าที่ของโฆษกที่จะต้องออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเหม็นขี้ฟันนะครับเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปปรับปรุงดูแลคุณภาพของตำรวจชั้นผู้น้อยดีกว่าที่ตอนนี้กำลังลำบากยากเย็นแสนเข็ญเพราะว่ามีผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาโครงการโปรเจกต์ลงไปที่โรงพักต่างๆทั่วประเทศทำให้ตำรวจชั้นผู้น้อย นะครับท้อถอยแล้วก็หมดกำลังใจในการทำงานเอาแต่โปรเจกต์ลงไปโปรเจกต์ลงไปแต่เงินไม่ให้เข้าไปอันนี้คือสิ่งที่โฆษกเนี่ยต้องไปทำหน้าที่ในการรายงานผู้บังคับบัญชาว่าโปรเจกต์ที่ลงไปจำนวนมากมายมหาศาลแต่ละโรงพักเนี่ยทำให้ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยตกระกำลำบากนะครับอันนี้หน้าที่ของคุณต้องคนคุณต้องควรลงไปทำและนำเสนอข้อมูลให้กับผู้บังคับบัญชาไม่ใช่มาหน้าที่ในการโต้โต้ตอบและทำ ไอ โอ มาโต้ตอบกับทางอัจฉริยะหรือชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับอันนี้ผมพูดให้ฟังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ อยากให้สตชลุกเป็นไฟเลยครับผมถามหน่อยถ้าอยากบอกได้เลยเดี๋ยวจัดให้ตลอดเวลาเราไม่กลัว ไอ โอ เพราะเรามีนะครับทุกมิติของเราเนี่ยในการทำงานเชิงลุก เราไม่ใช่คนที่จะต้องมานั่งเอาใจผู้บังคับบัญชานะครับนะอันนี้เตือนให้ฟังครั้งที่หนึ่งถ้ายังไม่หยุด เดี๋ยวเจออีกดอกนะอันนี้เอาออเดิร์ฟก่อนนะครับเวลามันส่งจิ๊กจักจิ๊กจักมาเนี่ยเราก็พอรู้อะไรเล็กๆน้อยๆ เราก็มาเล่าสู่กันฟังนะ ฝ่ายนิดนึงอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมทำให้ดูอีกทีนึง นะตาของนายแซนเนี่ยวันนี้นะ นะวันนี้ฝ่ายครั้งหนึ่งนี่ตาของนายแซนนะวันนี้ออกรายการโหนกระแส นะ นะวันนี้บอกเลย ไปรักษามันด้วยนะรักษาดีๆ อย่าเครียด นะไม่ต้องกลัว นะครับเดี๋ยวไปเจอกันในศาลน่าจะรู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับนะ อัจฉริยะไม่นั้นไม่ได้ชื่ออัจฉริยะหรอกตอนนี้ต้องการให้พวกคุณเนี่ยจิตประสาทหลอน นะ จิตประสาทหลอน เพราะอะไรไหมเพราะคุณทำอะไรผมไม่รู้หรอกนะคุณจะทำอะไรผมไม่รู้แต่ผมรู้แต่ว่าจิตประสาทคุณหลอนกันหมดแล้วตอนเนี้ย นะออกรายการทีวีต้องมีการส่งโน้ตมาด้วยส่งทางไลน์มาด้วยโอ้ยมีทำกันเป็น กระบวนการเลยเนาะ ต้องส่งกันเป็นแบบโอ้โห มีการส่งซิกส่งนี่ส่งมานะอย่างนี้นะต้องอย่าบอกนะว่าเปิดไวยังไง มันก็เลยงงงมันก็เลยงงงนะต้องร้องเพลงพี่อำพลลำพูนเลย สมัยก่อนเลย ออกรายการโหนกระแสแล้วเรางง นะครับนะ <laughs> เอาเอานี้แล้วกันนะครับ ก็ รู้ต่อไป นะครับผมยืนยันนะครับว่า ผมไม่จำเป็นต้องลงสัตยาบันนะ นะครับนะ คนเราไม่จำเป็นต้องลงสัตยาบันแต่เราทำจริงของจริง ลงทุนจริงนะครับ เรายังมีงานต้องทำอีกเยอะนะครับคดีน้องแตงโม สู้กันให้สุดซอย สู้กันให้สุดใจขาดดิ้น พบกันอีกครั้ง นะ วันอาทิตย์ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศสวัสดีครับ